ถึงแม้พายุจะขึ้นฝั่งไปแล้ว แต่สถานการณ์ของฝนในประเทศไทยยังคงมีตกได้ต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักได้ในบริเวณสามภาคของประเทศไทย ส่วนจะมีภาคไหนพื้นที่ใดกันบ้าง เรามาติดตามรายละเอียดกับแอดมินในคลิปนี้พร้อมอัปเดตเส้นทางของฝนในอีก สิบ วันข้างหน้า และอัปเดตล่าสุดพายุบูติบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายกับแอดมินบ่ายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ จากการอัปเดตล่าสุดนะคะของพายุที่ก่อนหน้านี้เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงค่ะ ก่อนที่จะขึ้นฝั่งก็เป็นพายุไต้ฝุ่น และจากการอัปเดตของกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้นะคะ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุดีเปรสชันบูติบนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนค่ะ หรือว่าอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบสี่จุดห้า องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศาตะวันออก โดยจะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพายุนี้นะคะจะมีการเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปค่ะ คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ ถึงแม้ว่านะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงได้ขึ้นฝั่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนค่ะ ฝนในประเทศไทยนั้นก็ยังคงมีตกได้โดยเฉพาะ สาม ภาคนะคะ ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในวันนี้ โดยสภาพอากาศของไทยในวันนี้นะคะ ไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ในไทยตอนบนยังต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะนะคะพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ลุ่ม พื้นที่นะคะที่มีน้ำไหลผ่าน เกษตรกรนั้นยังต้องระวังความเสียหายนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรต้องทำการป้องกันนะคะ เพื่อให้สูญเสียน้อยที่สุด เนื่องจากนะคะในประเทศไทยนั้นยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทยนะคะ แล้วก็ทะเลอันดามันส่งผลทำให้ประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกได้ค่ะ และสามภาคในวันนี้จะมีบริเวณพื้นที่ใดกันบ้างนะคะและลักษณะสภาพอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ บริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ และพิษณุโลกค่ะ ในช่วงเช้าอากาศต่ำสุด ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อากาศร้อนสุดในช่วงกลางวัน สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะ เนื่องจากมีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้ และอาจจะมีลมทางตะวันออกบ้างนะคะ ทำให้เกิดสภาพลมแปรปรวน ความเร็วลมอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เพียงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ แต่อาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ อากาศต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อากาศร้อนในตอนกลางวันสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี โดยอากาศเย็นในตอนเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกค่ะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิในช่วงเช้าต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงถึง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากนะคะ จะเป็นบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าวันนี้ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นปริมาณของฝนจะลดลงเหลือเพียงร้อยละสามสิบ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดระนองพังงาตรังแล้วก็สตูลค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ตอนช่วงเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปเรามาอัปเดตสภาพอากาศอีก สิบห้า วันข้างหน้ากันนะคะ ติดตามเส้นทางของฝนกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวโน้มของฝนในบางพื้นที่นั้นจะมีลดลงบ้าง แต่ยังไม่ถึงกับฝนทิ้งช่วงนะคะ และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางจุดบางพื้นที่ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ทางด้านตะวันออกค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ ทางด้านตะวันตก และภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมอย่างเช่นจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ อิทธิพลนะคะก็ยังคงส่งผลมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยนั้นมีกำลังอ่อนลงบ้างนะคะ ในส่วนภาคใต้ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้อาจมีบางพื้นที่ฝนลดลงเนื่องจากริมความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้ที่แผ่ขึ้นมาปกคลุมภาคใต้ตอนล่างนั่นเองค่ะ ส่วนคลื่นลมในทะเลนะคะก็จะเบาลง ยังคงมีกำลังปานกลางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ โดยเฉพาะในทะเลอันดามันนะคะ ชาวเรือชาวประมงยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนด้านรับลมมรสุมค่ะ ไม่ผิดนะคะ คุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น สัญญาณของฝนค่ะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากถึงขั้นอาจต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในบริเวณไทยตอนบนค่ะ ยังไงก็คงต้องติดตามกันต่ออัปเดตกันต่อเนื่องนะคะสำหรับสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ คุณผู้ชมต้องติดตามสภาพอากาศและติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ แอดมินเองก็จะนำมารายงานอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบ จากความคาดหมายนะคะ สิบห้า วันล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ อย่างที่แอดมินได้รายงานคุณผู้ชมโดยสรุปค่ะ สิบห้า นะคะ จนถึง ยี่สิบ นั้นปริมาณของฝนจะมีลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนตกหนักได้นะคะในบางพื้นที่ อย่างที่บอกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางด้านรับลมมรสุมค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั้นสัญญาณของฝนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปค่ะ สัญญาณของฝนนั้นมีเพิ่มขึ้น อาจต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ด้วยนะคะ เราลองมาตรวจสอบสภาพอากาศณขณะนี้เวลานี้กันนะคะ คุณผู้ชมว่ามีฝนนั้นเกิดขึ้นที่ไหนกันบ้าง เราลองมาตรวจสอบสภาพอากาศกันคร่าวๆค่ะ ในวันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณนะคะ สิบสามนาฬิกาโดยประมาณของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าไทยทั่วไทยนะคะปริมาณของฝนนั้นจะมีเกิดขึ้นได้โดยกระจายค่ะกระจายอยู่ในช่วงไหนบ้างนะคะกระจายอยู่ในช่วงพื้นที่ ภาคกลางค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ ส่วนจะมีจังหวัดไหนพื้นที่ใดกันบ้างนะคะเนี่ยภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝนที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะเราลองเลื่อนเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะว่าจะมีจังหวัดไหนกันบ้างค่ะ เชียงใหม่ค่ะแม่แจ่มนะคะ แถว บ้านโฮงมะค่านะคะ ปริมาณของฝนยังเป็นฝนกระจายตัวค่ะคุณผู้ชมยังไม่ใช่ฝนที่ตกหนาแน่นในหลายพื้นที่นะคะเป็นฝนตกแบบกระจายกระจายค่ะเป็นฝนที่กระจายตัวค่ะและแนวโน้มนะคะหากเราลองเลื่อนดูในแนวโน้มของฝนนะคะว่าฝนนั้นจะเลื่อนไปทางทิศใดกันนะคะจากในช่วงเที่ยงนะคะปริมาณของฝนทิศทางของฝนเคลื่อนตัวนะคะจากทางตะวันตกเฉียงใต้นะคะเลื่อนขึ้นไปประแบบนี้นะคะคุณผู้ชมในพื้นที่ถัดไปนะคะก็จะเป็นปริมาณของฝนที่จะตกค่ะต่อไปเราลองมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นปริมาณของฝนอยู่ที่พื้นที่ใดกันบ้าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังเป็นฝนกระจายตัวค่ะเห็นไหมคะภาคเหนือก็ยังมีในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะคะแถววังทองลมสักจะไม่มีฝนนะคะ มีแต่เฉพาะในส่วนของ ลมเก่านะคะมีลมสักไม่มีค่ะบ้านนาวัวนะคะฝนที่ตกอยู่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมหากใครต้องการทราบว่าพื้นที่ญาติของเรานั้นฝนตกหรือไม่นะคะ แถวแถวบริเวณโนนสว่าง บ้านนาเก็บนะคะ บ้านท่ากฐินนะคะติดกับเวียงจันทร์ค่ะฝนตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวนะคะค่อนข้างเยอะ ประเทศไทยเราก็จะมีในบริเวณของสร้างคอม บ้านกุดแคนนะคะบ้านโพนค้องบ้านดงหวาย บ้านโซ่พิสัย บ้านบัวนะคะบ้านแป้นตอนนี้ปริมาณของฝนปานกลางค่ะยังไม่ถึงกับหนักนะคะเป็นฝนกระจายค่ะ อยู่ในหลายพื้นที่นะคะบึงกาฬเองก็มีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยค่ะแถวบ้านนาโนน เลื่อนลงมาต่อไปนะคะในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะคะปริมาณของฝนน้อยมากค่ะคุณผู้ชมแถวแถวเซกานะคะบ้านมงคลพัฒนา บ้านหนองบัวเงิน อันนี้แถวบริเวณบ้านก่อค่ะ ปริมาณของฝนนะคะคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนั้นปริมาณของฝนจะน้อยมากค่ะปริมาณของฝนจะอยู่ที่เหนือตอน ขออภัยค่ะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ด้านตะวันออกนะคะณขณะนี้ยังไม่มีฝนนะคะคุณผู้ชมน้อยมากค่ะแถวแถวมุกดาหารเพียงเล็กน้อยค่ะสุรินทร์สุรินทร์ก็กระจายกระจายนะคะอยู่เพียงแค่บางอำเภอ ในบุรีรัมย์เองก็จะมีแค่ แถวแถวบ้านยางน้อยนะคะ แล้วก็ อีกทีก็จะเป็นในส่วนของแถวแถวนครราชสีมานะคะ แถวบริเวณบ้านโคกสำโรงค่ะ บ้านท่าอ่างนะคะ โชคชัย สูงเนินนะคะ ปักธงชัยตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ แถวแถวบริเวณปักธงชัยแล้วก็สูงเนินค่ะ ฝนกระจายตัวนะคะ แถวภาคกลางนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ขออภัยค่ะ เป็นภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก แล้วก็แถวแถวสระบุรี มวกเหล็กนะคะ ปากช่อง สระบุรี มวกเหล็ก บ้านบุเจ้าคุณนะคะ สระแก้วค่ะ เขาฉกรรจ์ อำเภอวังใหม่ อันนี้จะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของภาคกลาง ภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็จะเป็นแถวแถว เอ่อ เมืองเท้า ด่านช้าง หลังเขา ท่ากระดาน หันคา รวมไปถึงชัยนาทนะคะ ปริมาณของฝนเบาบางค่ะ คุณผู้ชม เล็กน้อยนะคะ ทางเหนือก็จะเป็นเหนือด้านรับลมมรสุมก็จะแถวบริเวณอุ้มผาแม่สอดนะคะ เป็นฝนเล็กน้อยเช่นเดียวกัน ส่วนภาคใต้นะคะ ภาคใต้ตอนนี้จะมีฝนอยู่ที่แถวบริเวณบางสะพานน้อยนะคะ บางสะพานน้อย มาบอมฤต มาบอมฤตน่าจะเล็กน้อยเองนะคะ แล้วก็บ้านฟิชชิ่ง บ้านบางจากนะคะ ท่าแซะ เนี่ยค่ะ ปริมาณของฝนที่เกิดอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมณ ปัจจุบันช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณค่ะ และแนวโน้มที่คาดว่าปริมาณของฝนจะเคลื่อนไปนะคะ หลังจากนี้ในอีก หนึ่งชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชม คาดว่านะคะ ในอีกหนึ่งชั่วโมงก็ประมาณ สิบสองนาฬิกา เอ้ย สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมงค่ะ คุณผู้ชม จากที่เคยอยู่ณจุดนี้นะคะ ปริมาณของฝนนั้นคาดว่าน่าจะเคลื่อนตัวนะคะ อยู่ที่บริเวณไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมในอีกหนึ่งชั่วโมงนั้น ปริมาณของฝนจะยังคงตกอยู่แถวๆที่เดิมค่ะ ภาคใต้เบาบางค่ะ คุณผู้ชมนะคะ รายละเอียดของฝนนะคะ ที่ตกอยู่นะคะนี้และคาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้า ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมนั้นติดตามอัปเดตสภาพอากาศดูอย่างใกล้ชิดนะคะ แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และการมารายงานสภาพอากาศประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ ขอลาคุณผู้ชมไปตรงนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ